ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงแต่งงานกันนะ บางทีเราอาจจะเข้าใจข้อบกพร่องกันและกันก็ได้
ฉันไม่สามารถทำให้เธอมีความสุขได้หรอกนะ
หรือมันเป็นเพราะช่องว่างระหว่างอุดมคติของความจริงเหรอ ในที่สุดเราก็ได้ใส่ชุดน่ารักน่ารักสักที อย่างกับความปรารถนาที่เป็นผู้หญิงที่มีความสุขเป็นจริงเลย บางทีเพราะความผิดพลาดแบบนั้นถึงทำให้เรารักกัน ฉันเองก็พยายามที่จะมีความสุขในส่วนของฉัน เพราะงั้นนายเองก็พยายามมีความสุขในส่วนของนายด้วย
เนี่ยน่ะเหรอที่เขาเรียกว่าการแต่งงานน่ะ เราได้แค่เล่นน้ำหน่อยเดียวเองไม่ใช่เหรอ
แต่ฉันไม่อยากถูกแดดเผานี่นา
แต่อยากเห็นชุดว่ายน้ำจัง
งั้นถ้าในห้องแล้วก็
หลังจากนั้นเขาก็มีเซ็กกันอีกหลายรอบ
ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เถอะ แต่ฉันก็มีความสุขนะ ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่สามีพยายามจะบอกฉันเลยสามีของฉันเป็น้คู่ชีวิตของฉัน
โอ ยชีวิตสุขี
เป็นโอตาคุที่ไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีอนิเมะนะ ฉันเองก็ลองมาคิดดูแล้วนะ
โอ้ ยน่ารัก
นี่น่ะ มันสนุกเหรอฮะ
เออสนุกเหรอมาชิโร่ตันน่ะคือเจ้าสาวของฉัน
เจ้าสาวของนายก็ฉันไม่ใช่เหรอฮะ สามีของฉันมักจะเขียนเรื่องต่างๆลงบล็อก เหลือเชื่อเลยที่หารายได้จากอะไรแบบนี้ได้
ฉันไม่คิดฆ่าตัวตายโดยทำงานเหมือนคนอื่นหรอกนะจะบอกให้
ก็นายน่ะเกลียดการทำงานสุดๆเลยนี่นะ
หน่อยฉันไม่อยากทำงานจริงๆแล้วคนไม่อยากทำงานเลย
แล้วจะหาเงินมาจากไหนกันเล่าโถ ปะโถอย่าเอาของพวกนี้มาไว้ในห้องนั่งเล่นสิ มันน่าอายจะตายรู้ไหม
อะไรกันลืมไปว่าต้องใช้หลังจากนี้นี่นะ
ไม่ได้อ่านแต่ใช้อย่างนั้นเหรอฮะ แถมทั้งหมดนี้ยังโนตมทั้งนั้นเลยอ่ะเฮ้ยผู้ชายสนใจแค่โนตมเท่านั้นได้ไงอ่ะ
ใช่แล้วพวกเราเน่ะ ชอบแค่โนต้มเท่านั้นแหละ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกผู้ชายกันแน่ละเนี่ย
โอ้ยโมเอะโมเอะอีหล
ชอบจริงๆเลยนะ
ี
ชอบแบบนี้งั้นเหรอ
ฮะโมเอะเหรอทางนั้น
ฮะ วันหยุดทั้งทีไปเที่ยวกันเถอะนะ
เพราะเมื่อคืนมีปาร์ตี้ทั้งคืนน่ะขอนอนก่อนเถอะ
ปาร์ตี้เหรอ
แต่ถ้าอยากจะไปจริงๆแล้วก็ปลุกฉันด้วยความโมเอะซะ
เนี่ย แน่นอนว่าต้องดูอนิเมะอีกใช่ไหมะ
เอานะก็อยากเขียนรีวิวในบล็อกด้วยอ่ะ
สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
ซอกกราวเนื้อเรื่องโบราณทำตัวเองทำไม่ได้เรื่องแล้วก็หายไปทำให้การดำเนินเนื้อเรื่องด้วยตัวประกอบที่เด่นกว่าเพื่อดึงดูดความสนใจของเด็กจึงไม่ได้ทำสำหรับผู้ใหญ่ดู ตรงข้ามกับเนื้อหาซึ่งไม่ได้มุ่งเน้นเกี่ยวกับผู้เขียนมันถึงได้เดินเรื่องซอกกาวขนาดเนี้ย
ขอโทษด้วยที่ตอนดูไม่ได้นึกถึงขนาดนั้นเลยล่ะ คิดว่าถึงเวลากลับบ้านแล้วละมั้ง
ไม่เอาอ่ะผมยังมีที่ที่อยากไปอยู่อ่ะ
เอ๊ะ อาฮะ อ๋อ
เออ
いい加減にして欲しいけどあなた。
君といるとなんか楽しい。
二人でいるととても嬉しい。
なんだかんだ今が幸せ。